ไปที่ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อมีนโยบายมีแผนแล้วก็ต้องมีการดำเนินการ
อืม
ครับ
มีการดำเนินงานก็ต้องมีการรายงานให้ประชาชนทราบ
ครับ
รายงานอะไรบ้าง
ครับ ข้อนี้เรากำหนดให้หน่วยงานต้องรายงานผลความก้าวหน้านั่นแหละครับพี่แดน ถ้าเรากำหนดไว้เป็นนโยบายหรือว่าแผนงานก็ตามเนี่ย เราก็หยิบนโยบายหรือแผนงานในด้านต่างๆเนี่ยมารายงานผลว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบ หก เดือนแรกเนี่ย
ครับ
ได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้าง
อืม
นะครับ มีความก้าวหน้าของการดำเนินงานนะครับ และมีความก้าวหน้าของการใช้จ่ายงบประมาณนะครับ ในส่วนใดถ้าไม่มีการใช้จ่ายงบประมาณให้ระบุให้อย่างชัดเจนครับว่าดำเนินการโดยไม่ใช้งบประมาณครับ
อยู่ระหว่างดำเนินการได้ไหมยังทำไม่เสร็จได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ แต่ว่าถ้าหน่วยงานมีข้อมูลที่จะเผยแพร่ว่าหน่วยงานได้ดำเนินการอะไรไปแล้วเสร็จในเชิงรายละเอียดลึกๆมากขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ครับ โดยเฉพาะประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของหน่วยงานนั้นๆเองครับ
ต้องมีความสอดคล้องกับนโยบายที่กำหนดด้วยกับแผนที่กำหนดด้วยไม่ใช่แผนกำหนดมาอย่างหนึ่งเอามาทำอีกเรื่อง
ใช่ครับ นโยบาย
ทำอีกอย่างหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้
ครับ นั่นแปลว่าข้อ โอ ยี่สิบสาม ถ้าไม่ได้คะแนน
ครับ
โอ ยี่สิบสี่ ก็จะไม่ได้คะแนนตามไปด้วยครับ
ครับผม
แล้วน้องมิวคะถ้าการดำเนินการตามข้อ โอ ยี่สิบสี่ ไม่สอดคล้องกับ โอ ยี่สิบสาม ได้คะแนนไหมคะ
ก็จะไม่ได้คะแนนเช่นเดียวกันครับ
ถูกต้องครับ